สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอาทุกๆ ท่านนะครับ อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน วันนี้ผมก็มา location ผีกระสืออีกแล้ว ก็จะมาบ้านของผีกระสือที่ผมได้ไปฟันมันไว้ ก็วันนี้ก็มากับพี่เบิร์ดสองคน
สวัสดีครับ ผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอร่างมันหรือเปล่า ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณจะ 10 โมงแล้ว ก็ตื่นไวหน่อย ทุกครั้งก็ตื่นเที่ยงเลย ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอพี่ๆ เพื่อนๆ คนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันครับ ไปยังเบิร์ด
ไปกันครับ
ไปครับ พี่ๆ เพื่อน
เดี๋ยวนี้เราจะทำรอยออกไปด้วยนะ แล้วก็ทางเดินครับ ไม่น่าจะใช่ เป็นทางเดินอะไรสักอย่างนะครับ ไม่รู้ตัวนั้นเหมือนกัน ทางเดินมาค่อนข้างแบบเรียบนะ เหมือนการใช้งานตลอดเวลา
ใช่
นะ โอ้ เป็นปีดี
อะไร อืม
เสียงเดินเรือไปชักเหมือนกัน กลิ่นอะไรวะป้า
หืม
กลิ่นอะไรวะ
ไม่รู้
เหม็นที่ไหน ได้กลิ่นเหรอ
อืม
เหม็นเกิน เอ๊ะแต่เราได้กลิ่นอะไรวะ อื้อหือโคตรเหม็นอะ กลิ่นอะไรไม่รู้พี่ FC
เหม็นชิบหาย คืนนั้นใช่ป่ะที่กูไปอ่ะ มันเหมือนแบบมันจะเข้ามาทำร้ายกูอะรอบนั้นอ่ะ
โคตรเหม็นนะไม่ได้กินจริงเหรอวะ
ได้กินดิ
ไม่เจอใครออกมาเลยวะ
อืม
โคตรเหม็นเลยกูบอกเลย ไม่รู้กลิ่นอะไรเหมือนกัน กลิ่นบนบ้านหรือเปล่า ลองนั่งซุ่มดูได้เราขึ้นไปดูพร้อมกัน แต่โคตรเหม็นนะผมบอกก่อน
ร้อนนะ
อืม
ยังไม่ทันไรเหงื่อแตกอะ
ขึ้นไปดูปะ
ไม้แตกเลยเบิร์ด เมื่อกี้ก็พี่เบิร์ดใช้ ไม้กับหัวเคกันนะแต่หัวแข็งกว่านะ มีอะไรบ้าง
ขึ้นไปก่อนดิ ไปไม่มีจริง
เอ้ย เหมือนมันปิดไว้ป่ะ เหมือนมันปิดไว้
โอ้โห
โอ้ยตกใจเลยแบบมีผ้า อืม
ไม่อยู่คนเนาะ
เอ้ยแมงวันบินมาจากทางไหนวะ
นะ
นะ
ไหนล่ะ
มันบินมาจากทางนู้นอะ
ทางไหน
ทางนู้น
ไปดูในห้องน้ำ กินไปกินเลยกันนะ
ไม่มี
ไปดูดิ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร
มีอะไรปะ
เฮ้ย
วันบินเรื่อยๆป่ะ
ฮะ
วันบินเรื่อยๆป่ะ
บินไปไหน
โคตรเลย นู่นเต็มเลยเลย
เออ
ตรงกันตรงนี้เต็มเลยไหม
ไหน
เนี่ย
ไหนลองไป
มาตรงนี้กลิ่นขึ้นจมูกเลย
อืม
โคตร
ลองไปดูดิ
แม่นปะ
เป็นดิ
โคตรแม่นอะ แมงวันอยู่นู้นอะแล้วตัวอะไรก็ไม่รู้ตายนู้นอะ
เออ ไปดูดิ นู่นนะ ปีนเพื่อนเห็นไหมครับ ซูมให้ชัด
ไม่ได้ทุกคน
ไปดูดิ
ไม่มีหัวด้วยบาส
ฮะ อะไรนะ เฮ้ย
กระสือว่ะที่เราฟันมันตก ที่เราฟันมันตายแล้วป่ะ มีหัวด้วยนะ เอาไงดีล่ะครับ เจอเขากับร่างกระสือแล้วนะพี่ FC
แต่หัวมันหายไปไหนอ่ะ โอ้ยนกเหยี่ยวตัวเบลเริ่มเลย
มันจะมากินศพนี้แหละ เหี้ยวะ
เหยี่ยวหรืออีแร้ง
ไม่รู้ว่าแต่มันน่าจะมากินนี่
น่าจะ
มันเหม็นเลย
อืม
เอาไงดีครับพี่ FC เจอเขากับ ศพกระสือแล้วนะ เหมือนมันจะตายแล้ว
โอ้โห คือใบไม้ร่วงทับเต็มมานะ
มันน่าโอ้โหหนอนนั่นตรงขามันเจอวะลองดูดิ
เออ
เอาไงดีนะครับทีนี้
เอาไงดีวะเบส
ผมไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ เราเอาไม้เขี่ยๆดูดิเผื่อมันตาย แต่แม่งเหม็นขนาดนี้ไม่ตายก็แปลกอ่ะ
บ้าเขี่ยไปเขี่ยมาเดี๋ยวก็ไม้บลุบ
รีโมทเลยรีโมทรีโมทโลนะ
อืม
รีโมทนั่นแหละ รีโมทโลมาคุณเอาลูกไก่บิน ระวังนะเว้ย คือแบบดึงออกนี่เหม็นเลยอ่ะ
กินหึงอ่ะ
เอาดูที่ เฉยๆน่าเออ โอ้เบิร์ด
ฮะ
ตัวโคตรนิ่มเลย
ฮะ
แบบกดลงไปยุบลงไปด้วยเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ เนี่ยดูดิเสียบลงไปได้เลยนะ
น่ะ
เนี่ย
มองไม่เห็น
เนี่ย
เออว่ะ
เนี่ย ดูดิเนี่ย
อืม มีหนอนปะ
มีดิ เต็มเลย ว่าน่าจะตายหลายอาทิตย์แล้วว่ะ
ไม่กี่อาทิตย์หรอกแต่พวกเนี้ยพวกมนต์ดำมันเน่าไว
ใช่อ่ะ
เออ เอาไงดีอะ
ไม่รู้อ่ะ เนี่ยโคตรนิ่มอ่ะ
ไปตามคนไหมไปตามพี่เมาไหม กระสือน่าจะไม่รอดแล้วน่าจะไม่มีตัวใหม่ด้วยเพราะผมไม่เคยเห็นทายาทตัวใหม่ของมันนอกจากตัวเนี้ยแหละ ตัวเก่าตายก็ตัวนี้แหละที่เป็นทายาทมึงจำได้ป่ะ
เออ
ที่เราไปฝังอ่ะ เดี๋ยวไปฝังที่เดียวกันเลยนะหรือว่าเผาดีวะกูว่าเผาน่าจะดีกว่ามั้ง
อืม ไม่รู้อ่ะ
เรียบร้อยครับพี่ FC
แต่คืนนั้นกูไปนี่แบบยังเหมือน ยังแข็งแรงยังจะสู้กับกู
ไม่กูฟันตกตั้งแต่คืนแรกแล้ว
แล้วก็คืนนั้น
ตั้งแต่คืนที่กูเลือดไหลเต็มอ่ะที่กูโดนมนต์ดำมันอ่ะกูฟันโดนไหลทีอย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็กูว่าไปฟันหัวมันอีกทีนึง
แล้วก็มึงก็ไปฟันโดนอีกใช่ไหม
เออ
เหม็นชิบหาย
ตอนนั้นนะกูฟันนี่คือร่วงเลยอะแล้วก็กูวิ่งออกมา เอาไงดีวะ
แต่กูคิดว่ามันไม่น่าจะรอดหรอก
โอ้ถ้ารอดก็เกิน
หนอนเต็มเลย
นอนขึ้นละ ไม้ทิ้งเลย เหม็นที่ไหน
โอ้โหน้ำเหลืองเต็มเลยดู ให้ FC ดูดิ น้ำเหลืองเต็มไม้เลยอะ ไงดีวะกู
ไม่รู้ แมงวันบินนะพี่เพื่อนนั่นน่ะนะ
ก็ว่าอยู่เหม็นอะไรเดินขึ้นมา
นั่นน่ะเห็นไหมแมงวันบินเต็มเลย
เสื้อผ้าขาดหมดละ คิดว่าน่าจะตายมานาน ดูแมงวันก็ ผมว่าตายนานจังวะ
โอ้ยนั้นนานแล้วอะ
ไม่จริง เหม็น เอาไงดีครับพี่เบสซีพวกผมก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
ไงดีวะบาส
ไม่รู้อะ
เหมือนใครเต่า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 ไทยได้อะ
เสีย
อังคู
มีฉี่วะ
แช็คมาปะ
ไม่ได้เอามา
กะว่าจะเผาตรงนี้ ศพมันนะเนี่ย ศพกระสือจะๆ เลยอะ ไงดีวะ เครียดว่ะ เอาไงดีวะ
ไม่รู้ กูว่ากลับก่อนมั้ง
เอางั้นอ่ะ กลับก่อนก็ได้ ไปตามพวกพี่เมาส์ ไปตามพวกคนใหญ่คนโตกัน
เออ ดู
ผู้ใหญ่มา
ใช่
ไม่กลัวคนตาย ดีนะเมื่อกี้ไม่ได้เอามือจับใช่ไหม เอาไม้จิ้มอย่างเดียวนะ เดี๋ยวพี่กระบุ้ง ใช่ป่ะ
หืม
เหม็นใช่ป่ะ กลิ่นมันเหม็นแค่นี้ เข้าไปมึงนั่งลากรถเลยนะ เหม็นชิบหาย
ก็ตอนนี้ผมและพี่เบิร์ดก็ได้ออกมายังบ้านของมันแล้วก็ คือตอนนี้ศพมันก็คือเหม็นเน่ามาก ก็คือตอนนี้กลิ่นก็หึงอยู่เลย ก็คือเดินออกมาได้ไกลก็ตอนนี้ยังได้กลิ่นอยู่ ก็โอเคครับ คลิปนี้ผมและพี่เบิร์ดก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ก็ต้องกลับไปตามพี่เมาส์หรือผู้ใหญ่มาดูนะ ว่าจะทำยังไงดีใช่ไหมเบิร์ด
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ผมก็ไม่ได้เอาไฟแช็กมา ก็โอเค คลิปนี้พวกผมก็ขอลาแต่เพียงพี่ๆ เท่านี้ครับ สวัสดีครับเบิร์ด
สวัสดีครับ
ถ้าผมไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ ติดตามไว้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ศพนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ โอเคครับ บ๊ายบายครับ